คู่รักบันเทิงเปิดบ้านจัดวันเกิดน้องดิน ครบ หก ขวบ หล่อพุ่ง ลุคโซโล่วันพีช ยี่สิบสาม ตุลาคม อายุครบ หก ขวบ น้องดินเด็กชายภักดีบดินทร์หงส์มานพ ลูกชายของคุณพ่อกัปตันภูธเนศ และคุณแม่เอกบุษกร วันนี้พ่อกัปตันและแม่เอกจัดปาร์ตี้ฉลองวันเกิด หก ขวบ ให้กับลูกชายอบอุ่น และยิ่งใหญ่มาในธีมการ์ตูนวันพีซ มีข้อความในใจถึงลูกชายสุดที่รัก Happy Sixth Birthday Solo Jigne สุขสันต์หกขวบนะครับลูกดิน ปีนี้พี่ดินโตขึ้นมาก ดูแลรับผิดชอบตัวเองได้เป็นอย่างดี มีอะไรใหม่ๆมาให้ป๊าป๊ามาม่าขำได้ตลอด โดยเฉพาะลูกงอนที่ตลกมาก ปีนี้พี่ดินสามารถสื่อสารความในใจได้เป็นอย่างดี พูดง่ายๆก็คือบ่นพ่อบ่นแม่เก่งมาก ตลกมาก แต่ก็เป็นเรื่องที่ดีนะ เพราะลูกสามารถบอกเราได้ว่าอะไรที่ดินชอบ และอะไรที่ทำให้ดินอึดอัด มันทำให้มาม่าป๊าป๊าปรับใช้ในการเลี้ยงดินได้ตรงจุดมากๆเลย ดินเป็นคนกล้าหาญกล้าพูดกล้าเป็นตัวของตัวเอง ขณะเดียวกันก็เป็นคนที่รู้จักถนอมน้ำใจคนอื่น ห่วงความรู้สึกของป๊าป๊ามาม่าหรือเพื่อนๆเสมอ มาม่าว่ามันดีมากๆเลยครับ มาม่าขอขอบคุณฟ้าที่วันนี้เราสามคนมีกันและกัน มาม่าป๊าป๊าขออวยพรให้ลูกได้พบเจอแต่สิ่งดีๆ อันตรายต่างๆขออย่าได้เข้ามา ขอให้ความดีของดินคุ้มครองดินทุกที่ ให้ดินอบอุ่นปลอดภัย ให้ความรักของพ่อแม่ติดอยู่ในใจดินเสมอ ไม่ว่าวันข้างหน้าลูกต้องพบเจออะไร ขอให้ลูกมีจิตใจที่เข้มแข็ง และอ่อนโยนต่อคนรอบข้าง ให้ดินเลือกชีวิตอย่างสง่านะครับ รักลูกมาก ถึงตรงนี้พี่ดินก็พูดขึ้นว่า แต่ดินรักมากกว่า เอาเป็นว่าเรารักเท่ากันแล้วกันนะครับ สุขสันต์หกขวบนะครับลูก พี่ดินดู live action หลายรอบมากๆค่ะ ดูเฉพาะตอนเขาสู้กัน ก็เลยได้ท่าควงดาบอย่างกะแมคคันยูมาเองเลยค่ะ